สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดภาพล่าสุด ลุงพล ป้าแต๋น เก็บตกวันตรุษจีน ลุงพล ป้าแต๋น ในลุคอาตี๋อาหมวย ทำชาวเน็ต คอมเมนต์สนั่น ผ่านไปแล้วสำหรับเทศกาลวันตรุษจีน หรือวันปีใหม่ของชาวจีน หรือคนไทย เชื้อสายจีน เป็นวันรวมญาติแสนอบอุ่น ที่ทุกคนจะแต่งกายเป็นอาตี๋อาหมวย ถ่ายภาพลงโซเชียล ล่าสุดทางด้านเพจดัง เผยภาพของลุงพลป้าแต๋น มาในลุคอาตี๋อาหมวย ต้อนรับตรุษจีน ทำเอาคนดูแห่คอมเมนต์กันสนั่น ภายในโพสต์มีข้อความระบุว่า ลุงพลป้าแต๋น เผยแพร่ภาพคู่ ทั้งสองในชุดจีน เนื่องในวันนี้เป็นวันตรุษจีน ออกพบปะแฟนคลับให้หายคิดถึง ด้านความคิดเห็นจากชาวเน็ต จีนแถบตะวันออกเฉียงเหนือแมนบอก็หมวยนี่คะ เมื่อวานไหว้เจ้า วันนี้กลับมาคุยลาบ นึกว่าพันพลุแตก ห้าห้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ